โชคดีที่เด็กที่บ้านเนี่ยกินน้ำค่อนข้างเก่ง ตะวันปอปื๊ดเงี้ยกินน้ำเก่งค่ะ เดี๋ยวจะทำความสะอาดชั้นบน แม่อ้อมก็จะค่อนข้างลำเอียงนิดนึงนะคะ คือเวลาที่จะทำความสะอาดก็วันลงไป แต่ปอปื๊ดแม่อ้อมจะค่อยๆบรรจง บรรจงอุ้มขึ้น บรรจงอุ้มลงนะคะ <laughs> บรรจงอุ้มขึ้น บรรจงอุ้มลง เพราะว่าลูกชายน่ารัก สุดที่รักค่ะ สุดที่รัก ปอปื๊ด ลงไปแล้ว วันลงไปแล้ว ลูกแม่อ้อมมาชอบนอนกันตอนโพล้เพล้นะคะ ไอ้ลุง ไอ้ลุงดีขึ้นเยอะค่ะ เพราะว่ายังกินยาต่อเนื่องอยู่ หมอบอกว่าให้กินยาต่อเนื่อง ก็คือว่า อ่า สัปดาห์นี้ก็คือกินแค่มื้อเช้ามื้อหนึ่งนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ ก็คือยาฆ่าเชื้อกับยาแก้อักเสบ ก็คือกิน อ่า ทุกเช้า พอสัปดาห์หน้าแม่อ้อมก็จะให้วันเว้นวันนะคะ ช่วงเช้า คนนี้เนี่ยร้องหาแม่อ้อมทั้งวัน ร้องทั้งวันนะคะ ร้องเรียก อ้อน อ้อนเหลือเกิน อ้อนแม่มากมายก่ายกอง แม่ก็บอกว่าแม่ไม่ค่อยมีเวลานะคะ แล้วก็ ชักไปครั้งเดียวค่ะ คืนนี้แม่อ้อมย้ายออกไปแล้วค่ะ ย้ายเจ้ามอนออกไปแล้ว เอารถเข้ามาตรงนี้แทน แล้วก็ย้ายเจ้ามอนออกมาตรงนี้ ซึ่งห่างกันพอสมควรนะคะ แล้วก็ย้ายราวตากผ้าไปไว้ตรงนู้นชั่วคราว เอาไว้ตรงนี้ ก็ไกลหน่อยนึง ค่อยยังชั่วหน่อยนึง เพราะอันนั้นมันใกล้หูเกินค่ะ หนวกหู พี่ฝนคงรำคาญ แล้วก็ลมเย็นนะคะ ลมก็เย็น แล้วเดี๋ยวกลางคืนแม่อ้อมก็ดูก่อนว่าไฟตรงนี้มันสว่างไหม ถ้าไม่สว่างแม่อ้อมก็จะมีเป็น อ่า ไฟอีกดวงหนึ่งวางไว้ให้แถวๆนี้ค่ะ ต้องดูก่อนดวงนี้น่าจะไม่สว่าง เพราะว่ามันนานมากแล้วไม่ได้เปลี่ยนด้วย อืม แม่อ้อมก็ เออ ไม่ได้เปลี่ยนมานานแล้ว อ่ะ เมื่อกี้เช็ดน้ำเกลือให้ก็วิ่งหนีไปค่ะ ไปนอนอยู่ฝั่งนู้นละ วิ่งหนีไป เช็ดน้ำเกลือให้แล้วก็ทาเบตาดีนให้ที่ตรงหน้า แต่ว่าน้ำเกลือเนี่ยก็เช็ดตรงแผลนั่นก่อน เดี๋ยวพอข้ามฝั่งมากินยาแล้วค่อยทายาของพี่ฝนให้อีกรอบนึง อันนี้ก็เคลียร์กรงไว้เรียบร้อยละ แล้วเดี๋ยวก็เอาข้าวให้ แล้วก็น้ำให้ไม่ได้ เพราะเมื่อคืนให้น้ำแล้วเละมาก ก็ต้องลองรอดูกันก่อนนะคะ ว่าจะ โอ้โห เพิ่งเห็นนะเนี่ยว่ามีรอยอ้า กรงนี่เป็นกรงของพี่หนึ่งนะคะ พี่หนึ่งให้ยืมมานะคะ นี่มีรอยอ้าด้วยนะเนี่ย แต่ว่ามันอ้าไม่หมด <laughs> กรงนี้เป็นกึ่งที่กรงที่พี่หนึ่งให้ยืมมา ก็คือเป็นกรงของลูกชายเขาค่ะ ลูกชายเขาไม่ได้ใช้ ก็เลยบอกอ่ะพี่อ้อมยืมไปก่อน ดูซิว่าม่อนมันจะแหกได้ไหม ก็พันธนาการเยอะมากอะค่ะ ผูกแบบสุดๆอะ ผูกเพื่อความแน่นหนา อืม อย่างม่อนต้องใช้กรงเหล็กแบบกรงเก่าพี่ฝนนะคะถึงจะอยู่ถ้ากรงพวกเนี้ย มันวุ่นวายมากถ้ากรงอย่างนั้นปักเดียวก็คือเสร็จไม่สามารถเลยอะ เพลินกรงนั้นก็ให้เข้าไปหมดแล้วด้วย มันแม่อ้อมจริงๆแม่อ้อมมีกรงเยอะนะคะแต่ว่าแบบพอเวลาไม่ได้ใช้ก็ แจกคนนู้นคนนี้เข้าไปซะส่วนใหญ่อะค่ะ ในในส่วนของที่ของเป็นกระต่ายที่เคยเคยซื้อนะคะออกมาแล้วออกมาแล้วมุดใต้ท้องรถออกมาแล้ว <laughs> นะร้องแล้วร้องแล้วเจอหน้าไม่ได้ค่ะเจอหน้าร้อง ถ่ายวิดีโอน่ารักมากมายแต่กล่องน่ารักค่ะ น่ารักนะน่ารักนะน่ารักนะ น่ารักมากมายใจกองเลยนะ เห็นไหมคะเห็นไหมคะแล้วหน้าหน้าชุกแม่หน้าชุกแม่ยักยักกันนะ เหม็นที่พันนะ หลับค่ะเสียหลับโอเคเนี่ยชอบนอนพอพืชเนี่ยจะจะชอบหลับตอนนี้นะคะหลับเยอะ วันก็หลับค่ะ เดี๋ยวประมาณสักหกโมงอ่ะแม่อ้อมเดินไปเดินมาค่ะเนี่ยจะปวดกันแล้วค่ะจะปวดเลยอ่ะ อยู่ห่างจากพี่ฝนแล้วนะคะ แล้วก็อยู่ติดห้องน้องต่ายแต่ว่าเข้าไปฟังแล้วก็แค่แว่วๆค่ะไม่ไม่ได้ดังมาก และอีกอย่างก็คือ กระต่ายไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ วันนี้เป็นวันที่สองนะคะที่กักขังกัน ไอ้ที่ขังเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกนะแม่อ้อมคือเป็นห่วงเรื่องหน้าฝนค่ะว่าถ้าฝนตกเนี่ยนะ แล้วมันจะไปนอนตรงไหนเราจะฝึกเพื่อให้มันเนี่ยได้อยู่ชินแล้วก็ ถ้าฝนตกมันจะได้แม่อ้อมตอนเย็นอ้อมจะได้เก็บมันไว้หลังบ้าน มีรอยแหกนะคะมีรอยนะคะตรงประตู มีเหมือนกันนะ เหล็กงอเหมือนกันนะคะ แต่ม่อนไม่ได้กระโดดค่อยๆปีนค่อยๆปีน เดี๋ยวเห็นข้าวก็กินข้าวค่ะเห็นข้าวแล้วเห็นข้าวแล้วเห็นข้าวแล้ว <laughs> ร้องไปเห็นข้าวแล้ว เมื่อคืนกินใหญ่เลยอะ เช็ดน้ำเกลือให้แล้วก็ทายาให้แล้ว อยู่ห่างพี่ฝนหน่อยไม่งั้นอยู่ใกล้พี่ฝนแสบแก้หู หาทางค่ะ ก็จะไปนอนทำไมข้างนอกฮะ นอนทำไม มันก็เหมือนกันน่ะ ข้างนอกข้างในก็เหมือนกันน่ะ ฮะ ม่อน ม่อนอยู่ในบ้านลูก ม่อนอยู่ในบ้านเนี่ยแม่อ้อมทาเบตาดีนให้ กินข้าว กินข้าว ลมเย็นลูกลมเย็น โอ้ย ลมเย็น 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 อืม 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 ให้น้ำนี่เละหมดค่ะ ให้ไม่ได้เลยอ่ะ มันมีน้ำขวดแต่มันกินเป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ แม่อ้อมมีขวดนะ แต่ว่ากลัวมันกินไม่เป็น เดี๋ยวมันจะกระแทกหลุดหมดหรือเปล่าก็ไม่รู้ จะปวดฉี่ค่ะ เดี๋ยวแม่อ้อม แล้วพี่ฝนฉี่ข้นมาก เพราะว่าอั้นฉี่ สีฉี่เนี่ย มันไม่ มันไม่ปกติค่ะ คือเรารู้ไง ตอน ตอนที่แม่อ้อมทำความสะอาด ตอนที่ ตอนที่พี่ฝนชักอะ คือพี่ฝนน่ะเหมือนกับอั้นฉี่อะ แล้วพี่ฝนก็ฉี่น้อยด้วย นี่แม่อ้อมเอาไฟมาให้มาแล้วค่ะ นี่ไฟ อืม ให้มันอยู่ไกลๆพี่ฝนหน่อย <laughs> มันดันจนมันเหนื่อยแล้วไงคะ มันเหนื่อยแล้ว มันก็เลยเลิกดันแล้ว เดี๋ยวพี่ฝนจะอึอีก พี่ฝนปวดอึค่ะ แม่เข้าบ้านแล้ว แม่เข้าบ้านแล้วพี่ฝน ข้างในก็แหกปากกันลั่นเลยค่ะ ต้องให้ข้าวพี่ต่ายก่อน พี่ฝนจะออกมาไหม ยังไม่ออก ไฟมีสำรองสองดวงค่ะ อ๋อ มีดาว ฝนไม่ตก เดี๋ยว ดึกๆแม่อ้อมก็กางมุ้งให้ ถ้ากางมุ้งให้ไม่มี ไม่มีไฟมันดับก็ไม่เป็นไร เพราะว่าตีห้าแม่อ้อมก็ลุกขึ้นมาเปิดกรงให้มันไป <laughs> เหนื่อยแล้วค่ะ เหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้ว ไม่รู้จะทำไง เหนื่อยแล้ว อืม อืม พี่ฝนกินหมดหรือเปล่าลูก หมดแล้ว เดี๋ยวแม่ให้ต้มๆนะลูกนะ อ่า เดี๋ยวแม่ให้ต้มๆพี่ฝนนะ เออ นะ เดี๋ยวแม่ให้ไปต้มๆพี่ฝนนะ สิ่งที่แม่อ้อมไม่ควรทำคือเดินไปให้มันเห็น เพราะว่าเดินไปให้มันเห็นเนี่ย มันจะร้องตลอดค่ะ ถ้าแม่อ้อมเดินไปให้มันเห็นมันจะร้องตลอด แล้วลมเย็นเย็นนะ ลมเย็นและยุงก็ไม่กัดนะ โอ้ยนอนสบายจะตาย จะร้องทำไมฮะ ลมก็เย็นยุงก็ไม่กัด โอ้ย นอนสบาย เออ นะ อืม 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 ลมก็เย็นยุงก็ไม่กัด เออ จะเอาผ้ามาปิดให้ก็ไม่เอา จะอยู่แบบนี้ อืม อืม แต่มันก็เงียบค่ะ